ช่อง Sanonoi Story ขอเสนอนิทานเรื่อง หญิงตาบอด กาลครั้งหนึ่ง มีหญิงสาวที่หน้าตางดงามดุจดั่งเทพธิดา แต่เธอนั้นมีดวงตาที่บอดสนิททั้งสองข้าง และเธอก็ถูกครอบครัวทิ้งเพียงลำพัง อาศัยอยู่วัด เป็นที่หลับนอนอยู่กินอย่างนี้ พระที่วัดก็ได้ให้แม่ชีท่านเลี้ยงดูอุ้มชูมาตั้งแต่น้อย เธอมีสิ่งพิเศษติดตัวมา หญิงคนนี้ชื่อว่างามตา แม่งามตานั้นถึงดวงตาเธอจะมืดบอดสนิททั้งสองข้าง แต่เธอก็เดินเหินได้ ดังเช่นคนปกติทั่วไป จนทำให้ผู้คนนั้นต่างคิดว่าเธอโกหก เพราะเธอมีดวงตาที่บอดใส เรียกว่าบอดก็เหมือนไม่บอดนั่นละ งามตานั้น เธอก็โตมากับวัด แล้วก็ได้พบเจอผู้คนมากมายที่วัดแห่งนี้ วันหนึ่งก็ได้มีชายหนุ่มมากับครอบครัว มาทำบุญที่วัด พบเจอกับเธอ เขาเห็นเธอนั้นสวยงามดั่งดุจเทพธิดา แต่เขาก็ไม่รู้ว่าเธอนั้นตาบอดสนิท หากไม่มีใครบอก ผู้คนก็ต่างดูไม่ออกว่าเธอนั้นมีดวงตาที่มืดบอด ตัวงามตาเองก็ไม่ค่อยคุยกับผู้คน แต่ชายคนดังกล่าว เขาก็พยายามมาที่วัดทำบุญทุกวัน แล้วก็ได้เดินเข้ามาหาเธอ เพื่อพูดคุยกับเธออย่างเสมอ งามตาก็อับอาย และก็ไม่กล้าบอกชายคนดังกล่าว ว่าเธอนั้นเป็นหญิงตาบอด เพราะสมัยก่อนตอนเด็กๆ เธอมักจะถูกล้อเลียนอยู่เสมอ ชายหนุ่มคนดังกล่าวนั้น เขาก็แอบชอบเธอ พยายามมาหาแทบทุกวัน ช่วยงานเธอที่วัด จนทำให้ทั้งคู่นั้นก็ได้ตกลงปลงใจแต่งงานกัน พ่อแม่ของชายหนุ่มนั้น แรกๆก็รักและเอ็นดูงามตามาก แต่เมื่อเจอผู้คนที่รู้จักนั้น ได้บอกว่าเธอเป็นหญิงตาบอด เขาก็รู้สึกว่าลูกชายตนไม่ควรที่จะหลงรักหญิงตาบอด ผู้เป็นพ่อแม่ก็ได้บอกลูกชาย ปราดเอ้ย ลูกแม่ งามตานั้นเธอเป็นหญิงตาบอดนะลูก ยังจะรักเธออีกหรือ แม่ครับ งามตา เธอตาบอดที่ไหนกัน ดูสิครับ เธอก็ใช้ชีวิต เดินเหินเหมือนคนปกติทั่วไป หากเธอมีดวงตาที่บอด ก็คงต้องใช้ไม้เท้า ดั่งเช่นคนอื่นสิครับคุณแม่ ดูสิครับ ดวงตาของเธอนั้นช่างแวววาวสวยงาม แม่ลองมองดูดีๆสิ ผู้เป็นพ่อแม่ก็เริ่มกังวลใจที่ลูกนั้นจะได้เมียตาบอด และพยายามหาทางให้ทั้งคู่ได้เลิกกัน แต่แล้วในที่สุด งามตาก็ได้ตั้งท้อง ด้วยความที่เป็นปู่ย่า เห็นหลานออกมามีหน้าตาน่ารักน่าชัง ก็เอ็นดูหลาน แต่ก็ยังชังผู้เป็นแม่ เพราะเธอเป็นหญิงที่ตาบอด จนงามตานั้นก็ได้มามีลูกคนที่สอง เธอก็เกิดคลอดลูกออกมา คราวนี้ด้วยความที่เธอใช้กำลังทั้งหมด คลอดลูก ทำให้เธอนั้นหลับไหลไปหนึ่งวันเต็มๆ พอตื่นขึ้นมา เธอก็กลับเดินเหมือนคนปกติไม่ได้ งามตาเป็นกังวลใจอย่างมาก ร้องไห้น้ำตาไหล คิดว่าสามีตนนั้นจะต้องรังเกียจอย่างแน่นอน งามตาก็เดินไปไหนมาไหนไม่ได้ พอเธอจะเดินก็ต้องใช้มือคลำๆ เดินไปก็ชนโน่นนี่ จนทำให้สามีเธอก็ตกใจ ว่างามตานั้นตาบอดจริงๆหรือ แต่ทั้งคู่ก็ได้มีลูกถึงสองคนแล้ว สามีก็รู้สึกว่า เธอมีดวงตาที่บอดกลับไม่เคยพูดเรื่องจริง เขาก็มีความกังวลใจ กลัวคนจะล้อเลียนว่าตนมีเมียตาบอด นายปราดเลยหลอกเมีย ชวนเมียออกไปนอกบ้านที่กลางป่า แล้วก็ได้ทิ้งเธอไว้เพียงลำพัง แล้วเขานั้นก็หนีเธอออกมา แม่งามตาไม่รู้จะทำยังไง ก็ได้แต่ก้มหน้าก้มตาร้องไห้ ที่ถูกสามีนำตนมาทิ้งไว้เพียงลำพัง เพราะเธอไม่กล้าบอกว่าตนนั้นตาบอด เลยทำให้เรื่องบานปลาย พอมารู้เขาก็รับไม่ได้ในตัวเธอ เธอเองก็เสียใจที่มีสามีนั้นอยู่กินกันมาตั้งนาน จนมีลูกถึงสองคน ยังนำเธอมาทิ้งได้ลงคอ ลูกคนแรกก็โตได้หกขวบ รู้เรื่อง คนที่สองก็คลอดได้ไม่นานนี้ ด้วยความที่ลูกคนแรกนั้นจดจำเรื่องราวของแม่ได้ แล้วก็รักแม่มาก เธอจึงหนีออกจากบ้านมาเพื่อตามหาผู้เป็นแม่ ในที่สุด ปู่ย่าก็ได้พาเธอไปที่วัด ก็ได้ไปหาแม่ชี แม่ชีก็เกิดทักท้วง ว่าเด็กคนนี้ใช่ลูกของแม่งามตาไหม เมื่อเด็กหญิงเธอรู้ว่าแม่ชีรู้จักแม่ตนนั้น เธอก็แอบมาที่วัดด้วยตัวเองบ่อยครั้ง เพราะบ้านอยู่ไม่ไกล แล้วก็ออกมาตามหาผู้เป็นแม่ ในที่สุด ระหว่างเธอเดินเข้าไปที่วัดนั้น เธอก็ได้มองว่ามีหญิงคนหนึ่งนั้น ประคองงามตามาที่วัด เด็กสาวเห็นผู้เป็นแม่ ก็รีบวิ่งเข้าไปกอด แล้วก็พยายามมาวัดแทบทุกวัน เพื่อจะมาอยู่ดูแลแม่ เพราะรู้ว่าพ่อเขานั้นปล่อยแม่ทิ้งไว้เพียงลำพัง ลูกก็หมั่นคอยมาดูแลเอาใจใส่ผู้เป็นแม่เสมอ ไม่เคยทอดทิ้งเธอเพียงลำพังเลย สามีเธอเห็นลูกแอบมาวัดบ่อยๆ ก็ได้ตามมา แล้วก็พบว่าบุตรสาวตนเองนั้นแอบมาหาผู้เป็นแม่ที่ตาบอด เขาก็ไม่พอใจอย่างมาก เลยมาดูแม่งามตา แล้วก็กล่าวด่าว่าเธอ จนทำให้เธอนั้น พยายามที่จะไล่ให้ลูกกลับไปอยู่กับผู้เป็นพ่อและปู่ย่า แต่ลูกก็ไม่เคยสนใจว่าแม่จะขับไล่ยังไง เขาก็รักและคอยมาหาแม่อยู่เป็นประจำ จนงามตานั้นต้องเป็นคนหนีจากไปเอง ในเช้าวันรุ่งขึ้น ลูกของเขาก็ได้มาถามแม่ชี แม่ชีเจ้าขา แม่งามตาไปไหนล่ะเจ้าคะ หนูมาหาแม่ แม่ไม่เห็นอยู่ที่นี่เลย สาวน้อย งามตา ไปไหนก็ไม่บอกเลยลูก ว่าเขาจะไป เขาเดินไปเลย แล้วเขาบอกแค่ว่าจะไม่กลับมาที่นี่อีกแล้วล่ะลูก ลูกเธอก็เสียใจ แล้วเวลาก็ได้ผ่านไปนับสิบปี ลูกสาวก็โตขึ้น พร้อมกับลูกคนเล็กก็ได้โตขึ้นด้วย ผู้เป็นพี่สาวก็พยายามสอนน้อง น้องพี่ แม่เรานั้นเป็นหญิงตาบอด แต่มีจิตใจที่งดงาม และมีรูปร่างที่สง่างาม ดุจดั่งเจ้าหญิงเทพนิยาย พี่ตามหาแม่มานานหลายปี หากวันใดเราเจอแม่ เจ้าจงอย่ารังเกียจแม่เรานะ พี่สาวของข้า เราจะช่วยกันตามหาผู้เป็นแม่ที่รัก ที่ท่านให้กำเนิดเราทั้งสอง ได้มีชีวิต ที่เป็นคนได้ขนาดนี้ ข้าจะไม่มีวันรังเกียจผู้เป็นแม่ ซึ่งท่านมีพระคุณกับเรามาก เราจะออกตามหาท่านด้วยกันนะ สองคนพี่น้องก็ได้ออกตามหาผู้เป็นแม่ทั่วสารทิศ ไปตามทุกที่ทุกทางที่แม่เคยไป และแล้ววันหนึ่ง เธอทั้งสองก็ได้ไปที่ตลาดริมน้ำ เห็นหญิงขอทานนั่งอยู่ ถือขันหนึ่งใบ ทั้งสองก็ไปหาและกำลังจะนำเงินใส่ขันให้ และแล้วหญิงสาวก็มองที่ใบหน้าอันคุ้นเคย เธอก็ไม่รีรอที่จะโอบกอดผู้เป็นแม่ของเธอ จนทำให้ผู้เป็นแม่ที่มองไม่เห็นนั้น จดจำอ้อมกอดอันอบอุ่นนี้ได้ เธอเลยพูดขึ้น ลูกแม่ ลูกแม่ใช่ไหม เจ้าทั้งสองมาที่นี่ได้ยังไง พี่สาวของข้า นี่คือผู้เป็นแม่เราใช่หรือไม่ เธอช่างดูงดงาม ดุจดั่งเจ้าหญิงจริงๆ เมื่อผู้เป็นแม่ได้ยินลูกสาวคนเล็กพูดขึ้น เธอก็ถึงกับน้ำตาไหลพราก เพราะเธอนั้นห่างจากลูกคนนี้ตั้งแต่คลอดได้ไม่นาน เธอก็ดีใจมาก แต่พยายามที่จะไล่ให้ลูกทั้งสองกลับบ้าน ไปหาผู้เป็นพ่อและปู่ย่า แต่ลูกทั้งสองนั้นก็ไม่กลับ ด้วยความที่บ้านของอดีตสามีเธอเป็นคนมีฐานะ ลูกๆทั้งสองจึงพอมีเงินทองติดตัวมาอยู่จำนวนหนึ่ง เลยพาแม่ไปซื้ออาหารอร่อยๆกิน ผู้คนก็มองแล้วก็พูดขึ้นว่า แม่หนู ผู้หญิงคนนี้สกปรกขนาดนี้ มานั่งร้านค้าได้ยังไง เสียฮวงจุ้ยหมด ป้าจ๋า หากป้าไม่พอใจ เราไม่กินของร้านป้านะจ๊ะ ขอยกเลิกอาหารที่สั่งทุกอย่าง อ้อ และผู้หญิงคนนี้ที่ป้าว่าสกปรกนั้น เธอคือแม่ของเราทั้งสองนะจ๊ะ อยากจะบอกป้าเพียงเท่านี้ แม่ค้าถึงกับอึ้งพูดอะไรไม่ออก ผู้คนทั้งตลาดก็พากันมอง แม่ค้าที่พูดจาไม่เพราะ ไล่ลูกค้า และลูกทั้งสองก็ได้พาผู้เป็นแม่นั้น ไปเช่าบ้านริมแม่น้ำ เป็นบ้านเล็กๆ เพื่อให้แม่ได้อยู่ แล้วทั้งสองคนก็สลับวนกันมาดูแลแม่ แต่ก็ไปมาบ้านพ่อบ้าง เมื่อพ่อของหญิงทั้งสองรู้ว่าลูกสาวตนนั้นมาหาผู้เป็นแม่ตาบอด ก็ไม่พอใจอย่างมาก พานมาว่าอดีตเมียตาบอดของตนเอง ว่าให้ลูกนั้นเช่าบ้านให้ตนเองอยู่ แม่งามตา เจ้านี่ช่างกล้า ที่จะมาหาลูกข้าอีกแล้วนะ ไม่กลัวลูกอับอายเหรอ ลูกของเธอทั้งสองก็เตรียมกับข้าวกับปลาให้แม่อยู่ที่หลังบ้านเช่า พอดีได้ยินเสียงพ่อพูด จึงรีบออกมาดู คุณพ่อคะ แม่งามตาลำบากมามากแล้ว ให้เราทั้งสองได้ตอบแทนท่านบ้างเถิด ท่านเป็นคนที่ทำให้เราเกิดมาได้มีชีวิต ได้มีลมหายใจ หากคุณพ่อห้ามเราทั้งสอง เราจะไม่กลับไปหาคุณพ่อและปู่ย่าอีกเลย เราขอแค่ดูแลแม่งามตาที่นี่ต่อนะคะ เมื่อพ่อได้ยินลูกพูด ถึงกับจุกอกพูดอะไรไม่ออก แถมยังรู้สึกผิดในใจที่ตนเองนั้น พลากลูกพลากแม่มาเป็นสิบสิบปี จนทำให้เขานั้นเห็นใจเธออย่างมาก และในที่สุด นายปราดก็กลับตัวกลับใจ ขอโทษงามตาและลูก ที่ตนทำผิดอย่างหนัก เคยทำบาปกรรม ต่อผู้เป็นเมียที่รัก และเคยรักมากที่สุด จนถึงขั้นตอนนี้ เธอนั้นก็กลายเป็นตกอับขอทานขนาดนี้ เขาก็รู้สึกอับอายในใจอย่างมาก และในที่สุด เขาก็ได้พูดกับแม่งามตาว่า ที่รัก งามตาก็หันไปได้ยินเสียงแผ่วเบาที่ดูอบอ้อมอารี น้ำเสียงอันคุ้นเคยในสมัยก่อน ที่ทั้งคู่นั้นยังรักกันแน่นแฟ้น และเขาก็ได้พูดขึ้นต่อว่า พี่ต้องขออภัยเจ้าด้วย ที่ทำให้ต้องมีชีวิตที่ลำบากขนาดนี้ และต้องให้ลูกและเจ้านั้นพลัดพรากกันมานานนับสิบสิบปี ต่อไปนี้พี่จะมาอยู่ดูแลเจ้ากับลูกที่นี่ เราจะสร้างครอบครัวกันใหม่นะ เมื่อนายปราชญ์พูดจบ งามตาก็มีความสุขอย่างมาก ลูกๆทั้งสองก็เดินมาโอบกอดผู้เป็นพ่อและแม่ และแล้วพวกเขานั้นก็ได้อยู่กันเป็นครอบครัวที่อบอุ่น งามตาเธอก็เป็นหญิงงามมาก จนทำให้ผู้คนนั้นอิจฉานายปราชญ์ที่เมียงามดุจดังเทพธิดาขนาดนี้ และแล้วเขาก็ได้ทำมาค้าขายอยู่ด้วยกันที่นี่ อย่างมีความสุขตลอดไป จบแล้วนะคะ ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Sanonoi story ได้ทำนิทานดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ